สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเสริมพิเศษการอ่านค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเสริมการอ่านกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียง แต่ว่าวันนี้ก็จะให้อ่านมาช่วยครูเฟื่องชี้พยัญชนะนะคะอ่าให้เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ อ่านออกเสียง
ออกเสียง
พยัญชนะไทย
พยัญชนะไทย
ทั้งหมด
ทั้งหมด
สี่สิบสี่ ตัว
สี่ตัว
อ่าอ่านชี้สิคะ ชี้ที่นี่ตัวกอไก่
ไก่
อ่าเดี๋ยวเราจะท่องไปพร้อมกันนะคะ พร้อมกันหนึ่งสองสามกอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอละคังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ปอปะตักปอ ถอฐานถอ ทอมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ปอมแปมหันหน้ามาฟังฟังด้วยอ่ะต่อเลย ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ถอพึ่งถอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮออ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่ะปรบมือให้อ่านด้วยอ่านไปนั่งที่ได้ อ่ะโอเค เก่งมากค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเพิ่งจะพาเด็กมาอ่านออกเสียง อักษรภาษาอังกฤษนะคะอ่ะพูดตามครูเฟื่องค่ะ อ่านออกเสียง
อ่านออกเสียง
อักษรภาษาอังกฤษ
อักษรภาษาอังกฤษ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ยี่ สิบหกตัว
ยี่สิบหกตัว
A A
A
B B
B
C T
C
D D
D
E A
E
F
F
G G
G
H
H
I E
I
J J
J
K T
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P P
P
Q P
Q
R
R
S
S
T T
T
U R
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z.
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาเด็กๆมาทบทวนหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วันคะ
เจ็ดวัน
มีทั้งหมดเจ็ดวัน อ่าหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะหนึ่งวันอะไรคะ
หนึ่งวันอาทิตย์
หนึ่งวันอาทิตย์สีอะไร
สีแดง
อ่าหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง อ่าต่อมานะคะสองวันอะไรคะ
สองวันอาทิตย์
สองวันอะไรนะ
สองวันจันทร์
สองวันจันทร์สีอะไรคะ
สีเหลือง
สองวันจันทร์สีเหลือง อ่าต่อมาค่ะสามวันอะไรคะ
สามวัน
วันอะไรนะสามวันอังคาร
สามวันอังคาร
สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู อ่าสี่วันพุธ
สีวันพุธ
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว อ่าต่อมาค่ะห้าวันอะไรคะ
พฤหัสบดี
อ่าห้าวันพฤหัสบดีสีอะไรคะ
สีส้มสี
สีส้ม อ่าต่อมาค่ะหกวันอะไรคะ
หกวัน
หกวันอะไรนะ
หกวันศุกร์
หกวันศุกร์เก่งมากเลยค่ะหกวันศุกร์สีอะไรคะ
หกวัน สีฟ้า
สีฟ้า อ่าต่อมาค่ะเจ็ดวันอะไรคะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันอะไรนะ
วันศุกร์
เจ็ดวันเสาร์เจ็ดวันเสาร์สีอะไรคะ
สีม่วง
อ่าเจ็ดวันเสาร์สีม่วงอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่าต่อมานะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านทบทวนนะคะ หนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือแบบหัดอ่านภาษาไทยนะคะ เด็กๆได้กันทุกคนหรือยังคะ อ่าถ้าได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบค่ะเด็กๆ หน้าที่สิบนะคะจะมีหนึ่งนำศูนย์นะคะหนึ่งนำศูนย์นะคะ จะมีหน้าที่มันมีภาพกา มีภาพตานะคะอ่าเจอหรือยังคะ อ่าเจอแล้วชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วชี้ไปตรงที่ กอากาค่ะเด็กๆอ่าชี้ไปเลยที่เฟื่องเคยพาเด็กๆอ่าน
กออากา
อ่า อ่าอ่านพร้อมกันกออากา
กออากา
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 อ่าแถวต่อมานะคะ แถวที่สองค่ะ อ่าชี้หรือยัง
อีเล
อ่าชี้แล้วอ่านพร้อมกันจออาจา
จอ อาจา
จออาจา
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 อ่าแถวต่อมาค่ะบรรทัดต่อมาอ่าชี้ตรงที่ดอเด็กค่ะเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ่าถ้าเจอแล้วอ่าอ่านตามฟังพร้อมกันนะดออาดา
ดออาดา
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 อ่ามาบรรทัดต่อมาค่ะตรงตอเต่าเลยค่ะเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ่าเจอแล้วอ่านตามครูเฟื่องนะคะพร้อมกันค่ะตออาตา
ตออาตา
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 อ่าทีนี้มาบรรทัดต่อมาค่ะตรงบอใบไม้เลยค่ะเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ่าถ้าเจอแล้วเดี๋ยวอ่านตามครูเฟื่องนะคะบออาบา
บออาบา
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 อ่าบรรทัดต่อมาค่ะตรงปอปลาเลยค่ะเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ่าเจอแล้วอย่าลืมเอานิ้วชี้ตามด้วยนะคะอ่าปออาปา
ปออาปา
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 อ่าบรรทัดต่อมาค่ะ อ่าตรงออ่างค่ะเจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ่าเจอแล้วอ่าอ่านตามเฟื่องนะคะออาอา
ออา
ออาอา
อ
ออาอา
อา
ออาอา ออาอา อ่าบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ ตรงกรอบสีเหลืองค่ะเด็กๆเจอไหมคะ
เจอ
อ่าถ้าเจอแล้วใช้นิ้วชี้ตามด้วยนะคะอ่าอ่านตามครูเฟื่องนะคะกอากา
กออากา
จออาจา
จออาจา
ดออาดา
ตออาตา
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 บออาบา
ปออาบา
ปออาปา
ปออาปา
ออาอา
ออาอา
อ่าทีนี้เด็กๆมาดูหน้าต่อมาค่ะเด็กๆเด็กๆเจอภาพกาไหมคะ อ่าแล้วเด็กๆคิดว่าภาพนี้จะอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ อะไรนะคะ อ่าถูกต้องค่ะกออากา อ่าทีนี้มาภาพต่อมาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นภาพตานะคะก็จะอ่านออกเสียงเป็นตออาตา
ตอ
อ่า
อาตา
อ่าถูกต้องค่ะอ่าภาพต่อมาค่ะมีผู้ชายเด็กๆคิดว่าผู้ชายคนนี้คือใครคะ
ปออา
อะไรนะ
ปออาบา
ออกเสียงว่าออาอา
อาอา
อ่าคนนี้เขาคือคุณอานะคะอ่ารูปสุดท้ายเลยอ่าเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆอ่ากำลังปาเป้าเด็กๆต้องออกเสียงว่าอะไรคะ
ปาเป้า ปาเป้า
ออกเสียงว่าอะไรปออะไร
ปออาปา
อ่าปออาปาเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ